ตอนนี้ก็มีฝนหน่อยๆหนึ่งนะครับ ก็อาจจะแบบ บรรยากาศก็อาจจะ มืดครึ้มหน่อยนะครับ
ขอกินด้วยหน่อยนะ
ได้ครับ
ปลูกเยอะๆนะ
ครับ <laughs> อันนี้เท่าแก่นะครับเท่าแก่สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมครับ ชื่อกรณ์ครับ วันนี้ก็มาทำแปลงผักนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็คือผักที่เราปลูกคราวที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะทำแปลงผักเพิ่มนะครับ จะมาปลูกผักไทยนะครับ ก็คือ ได้เมล็ดมาใหม่นะครับ ก็ วันนี้สภาพอากาศก็ดีครับฝนตกหน่อยๆครับ ตอนนี้ก็ผมก็ต้องรีบทำแปลงผักแล้วก็หว่านเมล็ดไว้นะครับ บริเวณนี้ก็ข้างๆผมนะครับ นี่ก็ อ่า ปลูกผักไว้หมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็โตหมดแล้วครับ ส่วนแปลงผักตรงนี้ก็คือมีแต่แปลงผักสลัดนะครับ ตอนนี้ก็ จะไปทำแปลงผักก่อนนะครับ ครับ ผมก็จะใช้พลั่วนะครับ ในการ ในการทำแปลงผักนะครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มสับดินไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็มีฝนหน่อยๆหนึ่งนะครับ ก็อาจจะแบบ บรรยากาศก็อาจจะ มืดครึ้มหน่อยนะครับ ครับ แล้วจะไปดูแปลงผักที่ผมทำนะครับ นี่ก็คือแปลงผักที่ผมทำอยู่นะครับณเวลานี้นะครับ ก็คือ ค่อยๆทำอาจจะทำแปลงไม่ใหญ่มากครับ เพราะว่า พื้นที่มันจำกัดแล้วนะครับ ก็อาจจะแบบค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ แปลงผักผมทำไม่ไม่ต้องสวยมากก็ได้ครับผมค่อยๆทำไป ไว้เราเน้นปลูกครับไม่เน้นสวยนะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ที่ผมใช้อย่างหนึ่งก็คือ จอบมือเกาหลีนะครับ ผมก็แปลกใจครับไม่มีจอบอันใหญ่ๆเหมือนบ้านเรานะครับก็คือ ผมจะใช้พลั่วในการขุดดินก่อนนะครับแล้วค่อย ตีดินให้แบบละเอียดนะครับ แล้วก็ค่อยขึ้นโครงนะครับไอ้แปลงนะครับ เป็น นี่ครับ ตอนนี้ก็ เสร็จไปแล้ว หนึ่งครับแต่ว่าอาจจะยังไม่เสร็จ สักทีเดียวครับผมก็ต้องทำอยู่นะครับ ในตอนนี้ผมก็เกลี่ยดินเสร็จแล้วนะครับ ก็อาจจะ ไม่ได้สวยมากนะครับก็ ทำอย่างน้อยก็เราก็ได้ทำได้ปลูก ก็จะได้มีกินนะครับ นี่ครับ แปลงผักสวนครัวของผมนะครับที่เกาหลีนะครับ ก็ทำไว้พอสมควรและนี้ก็จะเป็น หอมด่วนนะครับ หอมด่วนผักผมมีสี่อย่างครับผมก็กำลังหา ที่ปลูกเพิ่มนะครับ ก็อาจจะ ทำตรงนี้ไว้อีกสักแปลงหนึ่งนะครับ เอาไว้ปลูกพวกผักชีครับ ส่วนบริเวณรอบๆก็ ปลูกพริกไว้นะครับแล้วก็ผมตะไคร้ผมก็ลองปลูกดูนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะขึ้นไหมครับอันนี้ผมก็ชำไว้แล้วเกิดรากเหมือนกัน
เยอะ
โย
มะเขือไง
ฮะ
มะเขือทำไมไม่เอาไปปลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวปลูก เพราะว่าจะทำแปลงตรงนี้เพิ่มหน่อย ครับ นี่ก็ พี่เขาก็
ขอกินด้วยหน่อยนะ
ได้ครับ
ขอกินด้วยหน่อยนะ
ได้ครับ
ปลูกเยอะๆนะ
ครับ มันตายหมดแล้วพี่อันเก่าอ่ะ ครับ แล้วผมก็กำลัง ใช้พวกนะสับดินอยู่นะครับ กำลังครึ่งแปลงใหม่นะครับ ครับ และนี่คือ ดินที่ผมกำลังใช้พวกสับอยู่นะครับ ก็คือกำลังครึ่งโครก
โอ้
อ่า
แม่ปลูกโหระพาด้วยนะ
โหระพาปลูกตรงไหน ตรงนั้นเหรอ
เนี่ยเรียงกันไปเลยเนี่ย
ได้ ครับ
อุ้ยบอกตังโทรศัพท์มันนะ
เท่ใช่ไหมล่ะ อย่าอย่าตลกผมดิ ฮะ
พูดภาษาบ้านตัวเองด้วย
ครับ หายแล้วทีนี้ ภาษาบ้านผมครับ ปลูกผักครับวัวจัดตีไว้แม่ <laughs> โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ ทำแปลงที่สองเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปทำเพิ่มนะครับ ครับ แล้วตอนนี้ผมนะครับ ก็ต้องค่อยๆเอาเศษวัชพืชออกก่อนครับ ก็ค่อยๆทำไปเลยครับ นี่ครับ ก็ขุดดิน อาจจะทำไม่เหมือนคนอื่นนะครับ ก็แต่ก็ เน้นทำครับ แล้วก็ เน้นทางเน้นเน้นปลูกนะครับ ก็เอาไว้กิน ก็คือไม่ได้ซีเรียสนะครับ ว่าเออ จะต้องทำแบบนู้นแบบนี้เหมือนหลายๆคนที่เขาทำกันเนี่ย แต่สำหรับผมก็คือเน้นทำไว้ก่อนครับ เน้นทำเน้นปลูก ถ้าไม่ขึ้นค่อยว่ากันครับ ถ้าขึ้นก็อันนี้ครับ แต่ว่า ในความคิดส่วนตัวผมผมว่าน่าจะขึ้นทุกอันนะ เพราะว่าที่ผ่านมาก็ปลูกแล้วมันก็ขึ้นหมดนะครับ สองแปลง อาจจะขึ้นช้าครับแต่มันก็ขึ้นแน่นอนครับ ตอนนี้คือพรวนดินอยู่นะครับ ก็ พรวนดินกับเอา เศษวัชพืชครับออกนะครับ อืม ตอนนี้ผมก็จะ ใช้คราดนะครับ ก็ ใช้ด้ามมาเกลี่ยดินให้มันเสมอกันครับ ครับ
그러니까
ปลูกนะครับ
그래.
รวยนะครับ
아, 안, 안 자랄 때
อันนี้คือผักชีลาวนะครับกำลัง
내려와요.
รวยครับ นี่คือเมล็ดนะครับ
그래, 초장에는 잘 크다가 어느 정도 시기가 되면 이게 딱 멈추, 멈추더라고요.
ก็จะใช้นี่ครับเกลี่ยนะครับ
근데 이게 병이 심각해, 연장.
เกลี่ยให้เมล็ดมันอยู่ในดินนะครับ บางๆนะครับ
그래, 우리는 그래, 그래, 모르니까, 모르니까 연작장애로 이때까지 생각을 했는데, 지금 와서 이제 박사님 뭐 말씀 듣고 이래 보면, 결국은 이 시고, 이 염 때문에 그래, 다 생각이 들거든요. 예, 그런 걸 박사님 오서 한번 확인을 해 주시면 우리가 제, 제가 연락을 한번 드릴게요. 예, 수고하이소.
ชาวนา <laughs> อันนี้เท่าแก่นะครับเท่าแก่มาดูครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำแปลงผักไว้ ตรงนะครับหนึ่งสองแล้วก็ตัวนี้เพิ่มอีกหนึ่งนะครับ เป็นสามแปลงนะครับก็ ต้องรอติดตามแล้วก็อัปเดตไปเรื่อยๆนะครับว่า อ่า มันจะเป็นยังไงนะครับหรือว่ามันจะโตเกิดหรือไม่เกิดนะครับ ก็ต้องรอติดตามต่อต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอ เพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ ช่อง KonLahu นะครับก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ